ขอต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยการอาชีพเถิน สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 บนเนื้อที่ 200 ไร่ ผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน สามครั้งต่อเนื่อง วิทยาลัยการอาชีพเถิน มุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาน่าเรียน น่าอยู่ โดยยึดหลักปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า วิสัยทัศน์กว้างไกล ใฝ่การศึกษา พัฒนาคุณธรรม เด่นล้ำคุณภาพ วิทยาลัยการอาชีพเถินจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและทักษะวิชาชีพ ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถนำเอาความรู้ไปประกอบวิชาชีพ และพัฒนาตนเอง ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานของ นายวิทยา ยนต์ยิ่ง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเถิน นายภาสกร เชื้อเมืองพาน รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางเตรียมจิต วงศ์ชัยวะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางระพีพร สุริยะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยการอาชีพเถิน มีการจัดการเรียนการสอนสองระดับ ได้แก่ ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประกอบไปด้วยสาขาวิชาดังต่อไปนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ จัดการเรียนการสอนในระดับ ปวช สาขาวิชาช่างยนต์ ในระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขางานเทคนิคยานยนต์ งานเครื่องยนต์เล็ก งานส่งกำลังรถยนต์ งานเครื่องล่างรถยนต์ งานไฟฟ้ารถยนต์ งานเครื่องปรับอากาศรถยนต์ งานระบบฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์ และงานบำรุงรักษารถยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง จัดการเรียนการสอนในระดับ ปวช สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ในระดับ ปวส สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สาขางานไฟฟ้ากำลัง เรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับเทคโนโลยีในอนาคต อุปกรณ์ในสาขาได้รับการสนับสนุนจากสถานประกอบการทางด้านเทคโนโลยีไฟฟ้าชั้นนำของประเทศ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน จัดการเรียนการสอนในระดับ ปวช สาขาวิชาช่างกลโรงงาน และในระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขางานเครื่องมือกล เน้นการเรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับเทคโนโลยีในอนาคต เพราะฉะนั้นจึงศึกษาเกี่ยวกับการศึกษาชิ้นส่วน กรรมวิธีการผลิต เครื่องจักรกลที่ใช้ในการผลิตมีหลากหลายประเภท และได้ฝึกปฏิบัติทักษะวิชาชีพจากสถานประกอบการที่มีคุณภาพ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง จัดการเรียนการสอนในระดับ ปวช การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สาขาวิชาช่างก่อสร้าง ให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานไม้ งานปูน งานสำรวจ งานประเมินราคา โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สายอาชีพทุกสาขา ให้ความสำคัญกับการฝึกปฏิบัติจริงควบคู่กับทฤษฎี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล จัดการเรียนการสอนสองระดับ ได้แก่ ระดับ ปวช และ ปวส ความรู้ ทักษะวิชาชีพ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการแก้ปัญหา การปฏิบัติงานธุรกิจดิจิทัล เลือกใช้และบำรุงรักษาเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ในงานอาชีพ ตามหลักการและกระบวนการ โดยคำนึงถึงความประหยัดและความปลอดภัย สาขาวิชาการบัญชี จัดการเรียนการสอนสองระดับ ได้แก่ ระดับ ปวช และ ปวส เรียนบัญชีควบคู่กับการเงิน ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างใกล้ชิด ล้ำสมัย กับ Digital School Banner จำลองสถานประกอบการด้านการเงิน ปรับการเรียนการสอนให้ทันโลก ทันสมัยและเทคโนโลยี สาขาวิชาการตลาด จัดการเรียนการสอนในระดับ ปวช สาขาวิชาการตลาด และในระดับ ปวส สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก สาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ เน้นการเรียนการสอนที่พัฒนาให้ผู้เรียนได้รับรู้ด้านการจัดการตลาดทั้งระบบในเชิงบูรณาการ โดยมีกลุ่มวิชาการตลาด บริการ และตลาดอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเชี่ยวชาญ และภาคปฏิบัติ วิทยาลัยการอาชีพเถิน ได้ส่งเสริมและสนับสนุนด้านวิชาชีพ วิชาการให้กับนักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาได้เป็นตัวแทนของวิทยาลัย เข้าประกวดและแข่งขันโครงการต่างๆ ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอก นำความภาคภูมิใจให้กับสถานศึกษา และเป็นต้นแบบในด้านการประสบความสำเร็จจากความขยัน อดทน มุ่งมั่น ตั้งใจในการฝึกฝนทักษะฝีมือ จนเกิดความชำนาญเกี่ยวกับทักษะวิชาชีพของตนเองที่ได้เรียนมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ชุมชนและสังคม ส่งผลให้วิทยาลัยการอาชีพเถินได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ รับมอบโล่สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษาขนาดเล็ก ได้รับรางวัลพระราชทาน 3 ครั้งภายใน 10 ปี ปีการศึกษา 2555 2560 2564 ดังปณิธานที่มีร่วมกันทั้งผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาวิทยาลัยให้ก้าวหน้า เพิ่มพูนวิชาการ และทักษะวิชาชีพให้กับนักเรียน นักศึกษา เพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบไป ขอได้รับความขอบคุณจากเรา วิทยาลัยการอาชีพเถิน จังหวัดลำปาง